สวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับได้เลยครับไปเลยครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะก็ในส่วนของเขต5นะคะเราก็ได้มีการสรุปบทเรียนจากการเรียนรู้ทั้งสองหลักสูตรร่วมกันนะคะในการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรแบบมีส่วนร่วมโดยจะมีการสรุปบทเรียนจากการเรียนรู้สองหลักสูตรร่วมกันนะคะก็คือ1ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นจากหลักสูตร2บทเรียนที่น่าสนใจจากหลักสูตรนี้3ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จในการเรียนรู้และ4แนวทางพัฒนาหลักสูตรในอนาคตนะคะในหัวข้อที่1ค่ะผลสำเร็จที่เกิดขึ้นจากหลักสูตรนะคะจะแบ่งได้ในส่วนของ4ส่วนนะคะก็คือในส่วนของพี่เลี้ยงและก็น้องเลี้ยงพี่เลี้ยงเนี่ยก็สามารถเกิดทักษะในการสอนงานรู้จักการวางแผนวิเคราะห์ศักยภาพพื้นที่นะคะได้มีการเรียนรู้การจัดเวทีชุมชนร่วมกับน้องเลี้ยงการบูรณาการโครงการงบประมาณการนำผลวิเคราะห์เชิงพื้นที่ไปเขียนของงบประมาณโครงการการเรียนรู้ปัจจัยแห่งความสำเร็จและกระบวนการสร้างคนการเลือกเทคนิคในการนำมาใช้การแก้ปัญหาการตัดสินใจวิธีการที่เหมาะกับน้องๆและเข้าใจในการวิเคราะห์ศักยภาพพื้นที่และการเชื่อมโยงเครือข่าย ในส่วนของน้องเลี้ยงค่ะน้องเลี้ยงก็จะเกิดการเรียนรู้วิธีการจัดทำแผนการจัดเก็บข้อมูลที่จำเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลขั้นตอนกระบวนการจัดเวทีชุมชนการเลือกใช้เทคนิคและการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ารวมถึงการสร้างบรรยากาศสร้างการมีส่วนร่วมให้เกิดทักษะและก็ความชำนาญในการลงพื้นที่จริงการจัดทำแผนเสนอโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาในชุมชนตามผลที่ได้จากการจัดเวทีนะคะ และผลที่เกิดขึ้น กับงานส่งเสริมการเกษตร จะมีเป็น3ข้อค่ะ 1. การวิเคราะห์พื้นที่คนสินค้าในการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรแบบมีส่วนร่วมที่เกิดจากการจัดเวทีชุมชนนะคะการกำหนดพื้นที่ที่ขอบเขตชัดเจนขอให้เกิดการแก้ปัญหาที่ตรงจุดและเกิดจากความต้องการที่แท้จริงนะคะ 2. เมื่อเจ้าหน้าที่พร้อมมีความรู้ในการจัดทำแผนก็จะช่วยลดขั้นตอนความซ้ำซ้อนและเกิดการพัฒนางานที่ตรงเป้าหมายระยะเวลาในการวัดผลและกรอบการส่งเสริมการเกษตรที่เด่นชัดนะคะทั้งในตัวมิติพื้นที่มิติตัวสินค้าและชุมชนและข้อ3ค่ะกำหนดเป้าหมายงานในพื้นที่ได้ชัดเจนสามารถมองภาพได้ชัดขึ้นนะคะ ในส่วนของผลที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรค่ะ เกษตรกรเนี่ยมีส่วนร่วมในการเสนอความต้องการปัญหาของชุมชนโดยการให้ข้อมูลในเวทีทำให้การแก้ปัญหาเนี่ยสามารถทำได้ตรงจุดและ2ให้เกิดความซ้ำซ้อนของหน่วยงานเนื่องจากการบูรณาการจัดงานโครงการเนี่ยที่เกิดจากความต้องการไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำให้มีการแก้ปัญหาได้เร็วแล้วก็ตรงจุดมากขึ้นและประเด็นสุดท้ายก็คือผลที่เกิดขึ้นกับหน่วยงานองค์กรนะคะก็คือ1เกิดการสอนงานสร้างบุคลากรในช่วงอายุต่างๆรองรับและลดค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมค่ะสร้างการพัฒนาตนเองและพัฒนาองค์กรไปสู่เป้าหมาย 2. บุคลากรในหน่วยงานเกิดความสัมพันธ์อันดีต่อกันค่ะ มีความเข้าใจและร่วมมือกัน 3. ค่ะ เกิดระบบการพัฒนาคนในองค์กรและก็ support ระบบการทำงาน 4. เกิดการปรับเปลี่ยนแนวคิดทัศนคตินะคะ และวิธีการทำงาน เกิดความเข้าใจและผลักดันไปสู่องค์กรเป้าหมายที่ไปสู่การเรียนรู้ร่วมกัน ด้วยทีมบุคลากรที่มีคุณภาพนะคะ หัวข้อต่อไปก็คือในส่วนของบทเรียนที่น่าสนใจจากหลักสูตรนี้จะแยกเป็น3ประเด็นค่ะ ประเด็นที่1ค่ะการจุดประเด็น แนวคิดทัศนคติ 2. การพัฒนาต่อยอด 3. การวิเคราะห์ข้อมูลพื้นที่สินค้า ในส่วนของประเด็นของการจุดประเด็นแนวคิดทัศนคตินะคะ จะแบ่งเป็น2ข้อย่อยค่ะ ก็คือ เรื่องของการพูดคุย การสอนแนะ การอบรม การมีกรณีศึกษาเนี่ยก็จะช่วยให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น และ2ก็คือการละลายพฤติกรรม การนำทำการสอนตัวอย่าง การมองภาพได้ง่ายขึ้น ประเด็นที่2ในเรื่องของการพัฒนาต่อยอดนะคะ ก็จะแยกเป็น2เป็น1ข้อค่ะ ก็คือ การหาความรู้ต่อเนื่องจากการอบรม เช่น เทคนิค วิธีการ การลงพื้นที่ การจัดเวทีชุมชน การสร้างบรรยากาศ และก็สถานการณ์จริงนะคะ และประเด็นสุดท้ายก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลพื้นที่สินค้า ก็จะแบ่งเป็น2หัวข้อย่อยค่ะ ก็คือ การวาง step เนื้อหา การอบรมจะต่อเนื่อง เข้าใจง่าย 2. การเชื่อมโยงแนวคิดในการนำข้อมูลวิเคราะห์พื้นที่มาประมวล และเขียนแผนงานโครงการรองรับนำไปเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในลักษณะที่ท้าทาย โดยการใช้บรรยากาศจริงนำไปใช้จริง และเกิดการยอมรับ หัวข้อต่อไปนะคะ ก็คือปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จในการเรียนรู้ค่ะ ของเขต5เนี่ยจะแยกเป็น4ปัจจัยนะคะ ก็คือ 1. การให้ความสำคัญในการอบรม ทั้งผู้เข้าอบรม ผู้บริหารของหน่วยงาน ต้องตั้งเป็นเป้าหมายเชิงรุกของหน่วยงานค่ะ 2. ค่ะ แผนการปฏิบัติงาน การติดตามงานต้องชัดเจน ขยายผล แผนงานจะต้องครอบคลุมทุกระยะอย่างต่อเนื่อง 3. ค่ะ การสร้างทีมงานทำความเข้าใจและการแชร์ไอเดียระหว่างน้องเลี้ยงและพี่เลี้ยงด้วยกันค่ะ อันที่4นะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือการสื่อสารภายในและภายนอกขององค์กรที่ถูกต้อง ชัดเจน และต้องได้รับความร่วมมือจากบุคคลเป้าหมายที่จะเข้าร่วมในการจัดเวทีชุมชนซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะคะ ในข้อต่อไปค่ะ แนวทางการพัฒนาหลักสูตรในอนาคตนะคะ ทางเขต5เนี่ยก็คือมีการตั้งเป้าหมายไว้ว่าองค์กรเนี่ยต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนทั้งเชิงปริมาณและก็คุณภาพ ในด้านของการพัฒนาบุคลากรในระยะต่างๆ ในการพัฒนาพี่เลี้ยงโค้ชกำกับดูแลตำบลหรือพื้นที่อำเภอร่วมกับน้องมีการตั้งคอทีมในระดับจังหวัด และมีการวางแผนปฏิบัติงานและวิธีการร่วมกันในทุกขั้นตอน ในผลของเวทีคัดเลือกสินค้าเชิงพื้นที่สำคัญ หรือรูปแบบการพัฒนาพื้นที่เพื่อทำแผนการพัฒนากำหนดขอบเขตพื้นที่ให้ชัด มีกลุ่มองค์กรมารองรับในแต่ละห่วงโซ่ หลังจากนั้นก็ต้องมีการตรวจทานแผนร่วมกันและรวบรวมขึ้นมาตามลำดับตำบลอำเภอจังหวัด และมีการสอนการเขียนโครงการ และนำส่งแผนเพื่อบูรณาการงบประมาณและประเมินผลร่วมกันในทุกมิติ ในส่วนของแนวทางที่เป็นการพัฒนาหลักสูตรในอนาคตนะคะ ในส่วนของเขต 5 หลังจากพิจารณาจากในส่วนของในแต่ละจังหวัดที่มีการจัดเวทีชุมชนไปแล้วนะคะ ได้กำหนดคิดความฝันเอาไว้ว่า การที่จะกำหนดแนวทางหลักสูตรเนี่ยก็คือหนึ่งที่อยากจะมีนะคะ ก็คือหนึ่งหลักสูตรจิตวิทยาในงานส่งเสริมการเกษตรสองหลักสูตรต่อยอดการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรแบบมีส่วนร่วม รูปแบบกิจกรรมของหลักสูตรนี้ก็คือหนึ่งอาจจะจัดอบรมออนไลน์ค่ะ หรือสองลงพื้นที่ใช้กรณีศึกษาการทำเป็นทีม หรือสามทำเป็นชิ้นงานสร้างสถานการณ์สมมุติ และก็สถานการณ์จริง เช่นกรณีร้องเรียนต่างๆ หรือว่าวิเคราะห์แนวทางการแก้ปัญหาจริงสี่ ต่อยอดจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรแบบมีส่วนร่วม การมองงานเชิงพื้นที่ และการเชื่อมโยงเครือข่ายเพื่อบริหารจัดการพื้นที่ คน สินค้า หลังจากมีการกำหนดรูปแบบกิจกรรมแล้วเนี่ยผลสำเร็จที่คาดว่าจะเกิดขึ้นที่เขตของเราใฝ่ฝันก็คือหนึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเกิดความแข็งแกร่งและเกิดความกล้าในการตัดสินใจและสร้างภาวะผู้นำสองรู้จักการคิดวิเคราะห์ระบบงาน เทคนิควิธีการกลยุทธ์เพื่อพัฒนางานสามองค์กรมีแผนการรองรับการขาดแคลนบุคลากรที่มีความชำนาญ และสร้างบุคลากรเป็นรุ่นๆอย่างต่อเนื่อง ค่ะ นี่คือสิ่งที่เรียนร่วมกันจากสู่โครงการในปีนี้ของเขต 5 ในภาพรวมค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณน้องโป๊ะใช่ไหมครับ ที่อยู่สงขลา
ค่ะ
ครับก็ชัดเจนนะครับข้อมูลเยอะเลยนะครับฝ่ายบันทึกหน้าเวทีตอนนี้บันทึกไม่ทันกำลังเถียงกันอยู่ว่าอะไร เพราะว่ารายละเอียดเยอะครับวิเคราะห์ชัดเจนหลาย
เดี๋ยวจะมีพอยต์ส่งไปให้ค่ะอาจารย์
อันไหนครับ
เดี๋ยวจะมีพอยต์ส่งไปให้ค่ะ
อ๋อได้ครับได้ครับก็ส่งไฟล์มาด้วยครับเพราะว่า น่าจะเป็นได้ใช้ข้อมูลในการที่จะ วางแผนต่อแล้วก็ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็จะได้ใช้ประโยชน์จากข้อมูลนะครับ
ครับ
ก็ฟังแล้วเป็นไงหลายเรื่องเลยนะตั้งแต่ตัวที่เกิดขึ้น ท้ายสุดผมชอบในสิ่งที่เป็นความมุ่งหวังนะหรือความฝันของเขตสงขลาเขต5เนี่ยอยากให้เกิดอะไรนะครับทั้งตัวงานแล้วก็ตัวการพัฒนาบุคลากร
ครับอาจารย์
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เชื่อมโยงสู่สิ่งที่จะขับเคลื่อน ในช่วงต่อไปนะครับของเขต5สงขลาซึ่งถือว่าบทบาทเขตก็จะมีบทบาทในการทำงานเรื่องนี้นะครับที่ชัดเจนขึ้นแล้วก็
ครับ ใช่
นะหลังจากที่ได้ผ่านการทดลองมา 3-4 เดือนเนาะ
ครับ อะไร
นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีทีนี้ลองมาดูฟังจังหวัดในเขต ภาคใต้หน่อยไหมมีไหมครับเราสุ่มได้จังหวัดอะไรครับ
ครับอาจารย์ ตอนนี้ มี ปัตตานีครับอาจารย์
อ๋อมีปัตตานีนะครับพอดีเราสุ่มได้นะครับจากเครื่อง AI นะครับ ลงไปที่ปัตตานีนะครับ
ตอนแรกจะสุ่มไปที่ภูเก็ตครับปรากฏว่าภูเก็ตแจ้งว่ารถชนเสาไฟฟ้าสัญญาณไม่เสถียรครับรอดครับอาจารย์
ครับ อ้าว อ๋อ สัญญาณไม่เสถียร เดี๋ยวจังหวัดต่อไปว่าฝนตกหนักสัญญาณไม่เสถียรนี่ แต่ปัตตานีคงไม่มีอะไรนะครับเหตุการณ์ก็สัญญาณดีอยู่นะครับเราไปฟังปัตตานีไหมครับน้องที่ปัตตานีจากห้องปัตตานีเป็นไงครับก็สะท้อน 3-4 ประเด็นเนาะ อาจจะเป็น2ส่วนก็ได้นะครับส่วนที่เป็นตัวพี่เลี้ยงกับตัวน้องนะครับทั้งตัวการเปลี่ยนแปลงบทเรียนนะครับข้อคิดเห็นปัจจัยแล้วก็สิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นข้อเสนอต่อแนวทางทั้งจังหวัดเองที่จะทำหรือว่าเราเองที่จะทำแล้วก็ต่อส่วนที่เกี่ยวข้องก็ได้ครับไปปัตตานีเชิญครับขอไปที่ปัตตานีเลยครับ เชิญครับปัตตานีครับ
ค่ะ ในส่วนของจังหวัดปัตตานีค่ะ ก็จะนำแนวทางจากการจัดทำแผนพัฒนา
แนะนำตัวนิดนึงเพื่อให้รู้จักหน่อยชื่ออะไรครับครับเป็นพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงยังไงแนะนำกันหน่อยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวหัตถชนก สกุณีค่ะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการสำนักงานเกษตรจังหวัดปัตตานีค่ะ
ครับ
เป็นน้องเลี้ยงของจังหวัดปัตตานีค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ก็จากการได้ลงไปทำแผนพัฒนา ก็จะนำข้อมูลตรงนี้ค่ะ ไปขยายผลในพื้นที่ตำบลต่างๆนะคะ ในการจัดทำแผนต่อไปนะคะ รวมถึงการเอามาประยุกต์ใช้กับการทำข้อเสนอโครงการในการขอรับงบประมาณตาม หน่วยงานที่เปิดให้มีการของงบได้อีกด้วยอะค่ะ ในรอบของปีงบถัดไปอะค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางนักวิชาการส่งเสริมในพื้นที่เองก็ยังมี องค์ความรู้ในเกี่ยวกับเรื่องการเขียนโครงการ ยังน้อยอยู่อะค่ะ แต่จากการจัดทำเวทีชุมชน แล้วก็ทำแผนพัฒนาในรอบนี้ค่ะ ก็ได้รับคำแนะนำจากทางพี่เลี้ยงในหลาย ๆ ด้านนะคะ ก็จะนำมาปรับใช้ในการวางแผนเพื่อจะ ดำเนินการของงบประมาณในปีถัดไปอะไรแบบนี้ค่ะ รวมถึงการขยายผลต่อการทำแผนในพื้นที่ค่ะ
ครับ ถามน้องว่าการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในตัวเรา 2-3 เดือน นะครับนอกจากเราทำแผนเป็นวิเคราะห์เป็นแล้วเนี่ยเราคิดว่ามีอะไรเกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวเราที่ก้าวหน้าหรือพัฒนาขึ้นนะครับใน 2-3 เดือนที่ผ่านมา เชิญครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในตัวเรายังไงบ้างครับ ในตัวน้องเลี้ยง
ค่ะในส่วนของการเปลี่ยนแปลงก็คือทำให้นอกจากที่เราจะมีองค์ความรู้ในด้านวิชาการ แล้วก็การลงพื้นที่การทำงานร่วมกับชุมชนมากขึ้นนะคะ ก็สร้างความมั่นใจในการเข้าไปพูดคุยกับชาวบ้าน รวมถึงเหมือนกับว่าเราก็ได้มุมมองที่กว้างขึ้นในการจะไปลงพื้นที่ในการเข้าถึงชาวบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราจะได้เคล็ดลับจากทางพี่เลี้ยงที่เขามีประสบการณ์ในการทำงานภาคพื้นที่มาอย่างยาวนานนะคะ เขาก็จะถ่ายทอดองค์ความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรแบบนี้ค่ะ ให้กับน้องเลี้ยง
แล้วมีข้อเสนออะไรต่อการที่จะ พัฒนาทั้งตัวบุคลากรของพวกเราที่เป็นเจ้าหน้าที่รุ่นใหม่รวมถึงกระบวนทั้งสองประเด็นในตัวทั้งตัวเนื้อหาวิชาความรู้รวมถึงตัวกระบวนการของการพัฒนาเนี่ยอยากจะเห็นหรือว่ามีข้อเสนอยังไงบ้างครับ สัญญาณไปปัตตานีช้าหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่งถึงแถวพัทลุงอยู่ <laughs> ได้ยินไหมครับ
ค่ะได้ยินค่ะ ก็อยากให้มีการเพิ่มในส่วนของตัวหลักสูตรนะคะเหมือนกับปีนี้เราจะทำในเรื่องของแผนปีหน้าอาจจะขยายผลไปในส่วนของหลักสูตรอื่นๆตามความสนใจของน้องเลี้ยงในแต่ละพื้นที่ของแต่ละจังหวัดนะคะที่ยังขาดองค์ความรู้ในด้านไหนก็อาจจะพัฒนาตามความต้องการของผู้เรียนในด้านนั้นนะคะ รวมถึงว่าควรจะมีการเพิ่มโควต้าของผู้เข้ารับการฝึกอบรมให้มากขึ้นนะคะเพราะในส่วนของแต่ละจังหวัดเองตัวหนูเองแล้วก็เพื่อนๆในจังหวัดค่ะก็ยังมีอีกหลายท่านที่ยังไม่ได้เข้ารับการอบรมในรอบนี้แต่ก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจที่จะเข้ารับการอบรมในรอบต่อๆไปอะค่ะเพราะว่าเห็นว่าเป็นหลักสูตรที่มีประโยชน์แล้วก็จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงในพื้นที่อะค่ะ
ครับตอนนี้ปรากฏว่าในห้องส่งส่วนกลางนั่งยิ้มแก้มปริกันเลยนะครับฝ่ายที่เกี่ยวข้องบอกว่าดีใจมากนะครับที่น้องเห็นว่ามีประโยชน์แล้วก็จะขยายผลต่อโดยเฉพาะพี่เปียพี่ตวงเนี่ยนะครับดูแลและฝ่ายกองวิจัยนะครับก็ขอบคุณนะครับได้ถามพี่เลี้ยงอีกทีหนึ่งในห้องนั้นมีพี่เลี้ยงอยู่ใช่ไหมครับขอเสียงพี่เลี้ยงของปัตตานีหน่อยเมื่อกี้เป็นเสียงน้องเลี้ยงพี่เลี้ยงเป็นไงบ้างครับในฐานะที่เราเป็นผู้พาน้องเรียนรู้พาน้องฝึกเนี่ยนะครับตัวเราเองนะครับเรามีการเปลี่ยนแปลงยังไงหรือเราเตรียมการยังไงหรือเรามีปัญหาอะไรไหมนะครับสำหรับบทบาทของคนที่เป็น mentor ครับขอเสียงพี่เลี้ยงจากปัตตานีสักท่านหนึ่งลองช่วยสะท้อนในมุมของพี่เลี้ยงหน่อยครับของตัว mentor เชิญครับ
ครับวีระใจเพชรทองนะครับ ผมอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดปัตตานีนะครับเป็นตัวแทน mentor ในส่วนของการจัดทำแผน พัฒนานะครับ จากการได้ไปร่วมในการจัดเวทีชุมชนของ น้องเลี้ยงของจังหวัดปัตตานีนะครับโดย จังหวัดปัตตานีจะ ในปีงบประมาณนี้ครับจังหวัดปัตตานีจะทำการแบ่งกลุ่มน้องเลี้ยงออกเป็น4กลุ่ม แล้วก็ให้แต่ละกลุ่ม คัดเลือกพื้นที่ที่จะทำในส่วนของการจัดเวทีชุมชนนะครับแล้วพี่เลี้ยงก็จะ เข้าไปร่วมนะครับในการจัดเวทีชุมชนทั้ง4กลุ่มเพื่อที่จะดูว่า น้องเลี้ยงแต่ละกลุ่มดำเนินการยังไงซึ่งทั้งสี่กลุ่มของจังหวัดปัตตานีนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันซึ่งปัจจัยอย่างหนึ่งที่ทำให้ ในแต่ละกลุ่มมีความแตกต่างทั้งในเรื่องของ ประสบการณ์ของน้องเลี้ยงแต่ละคนที่มีไม่เหมือนกันนะครับ องค์ความรู้ที่แต่ละคนมีซึ่ง มันก็จะมีทั้ง ส่วนที่ดีแล้วก็ส่วนที่ยังต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับส่วนที่ดีเท่าที่ได้ติดตามทั้ง4กลุ่มก็คือในเรื่องของ การเตรียมตัวของทั้ง4กลุ่มก็จะมีการ น้องเลี้ยงก็จะมีการนัดประชุมกลุ่มย่อยกันก่อนเพื่อวางแผนว่าแต่ละคนรับหน้าที่อะไรใครเป็นคนดำเนินการใครเป็นคนนำสถานการณ์นะครับ แล้วก็ส่วนในวันจริงก็จะมีการดำเนินการตามแผนที่วางไว้ นะครับ นี่คือในข้อดีนะครับแล้วก็ ข้อดีอีกอย่างคือ มันจะมีลักษณะของการแชร์องค์ความรู้ระหว่างน้องเลี้ยงแต่ละคนคนนี้ถนัดเรื่องไหนคนนี้มีองค์ความรู้อะไรที่จะเสริม นะครับและอีกข้อดีเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการแก้ไขสถานการณ์ของน้องเลี้ยงนะครับซึ่งทั้งสี่กลุ่ม สี่สถานที่ มันก็จะมีปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกษตรกรเป้าหมายที่เราเลือกเชิญมา เท่าที่สังเกตทั้งสี่กลุ่มก็จะมีการแก้ไข ในส่วนของสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีนะครับ ส่วนที่ต้องปรับปรุง นะครับส่วนที่ต้องปรับปรุง อาจจะมีในส่วนของการเรื่องของการควบคุมเวลานะครับซึ่งในหลายๆครั้ง น้องเลี้ยงไม่ อาจจะมีการยืดเยื้อในส่วนของ คำถามของเกษตรกรที่เป้าหมายที่เข้ามาร่วมซึ่งมันอาจทำให้ ในการลำดับเวลาในการ สรุปงานนะครับมันไม่ได้เป็นตามที่วางแผนไว้ในบางที่นะครับ นี่คือเท่าที่ทางพี่เลี้ยงได้ไปติดตามมาครับผม
โอเคปัตตานีมีพี่เลี้ยงทั้งหมดกี่ท่านฮะ
6ท่านครับ
6ท่านเนาะน้องเท่าไหร่ครับ
น้อง20ครับ
โอ้ก็จำนวนพอสมควรนะครับก็แต่ไม่เกินกำลังพี่เลี้ยงนะครับ6 ต่อ 20นะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะครับทั้งตัวพี่เลี้ยงแล้วก็ตัวน้องเลี้ยง ก็ ขอบคุณปัตตานีนะครับแล้วก็ขอบคุณเขตสงขลาด้วยเนาะจะฟังดูแล้วทั้งในข้อมูลที่ได้จากเขตแล้วก็ข้อมูลจากกรณีของปัตตานีนะครับก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจทั้งในตัวของสถานการณ์ที่เป็นอยู่การเปลี่ยนแปลงแล้วก็สิ่งที่คาดหวัง
ครับอาจารย์ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็หลายประเด็น ขอบคุณจากพื้นที่นะครับเขต5เราสลับมาในห้องประชุมชั้น5ไหมครับ
ครับ
เพราะว่าผมคิดว่าพื้นที่ก็อยากจะฟัง น้องๆที่มาอยู่ที่ห้องประชุมชั้น5กรมส่งเสริมการเกษตรเหมือนกันว่า ประสบการณ์บทเรียนหรือการเปลี่ยนแปลงในตัวของพวกเรามีอะไรบ้างนะครับเพื่อจะสลับมาดูในห้องประชุมเราขยับไปที่ จังหวัดสมุทรปราการก่อนไหมครับมีน้องสมุทรปราการอยู่ในห้องประชุมนะครับ
ครับ
น้องช่วยสะท้อนนิดนึงนะครับให้กับแชร์กับเพื่อนที่อยู่ในภูมิภาคนะครับ สมุทรปราการเป็นไงบ้างครับในเรื่องของทั้งการเตรียมการทั้งการเรียนรู้การพัฒนาการของเรารวมถึงมีข้อเสนออะไรยังไงก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะพูดจากห้องประชุมไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัด นะครับเชิญแนะนำตัวแล้วก็สมุทรปราการมากี่ท่านสองใช่ไหม พูดทั้งสองท่านเลยนะครับไม่ต้องเกี่ยงกันนะครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมว่าที่ร้อยตรีจตุถาพรเพชรพรหมนะครับกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตครับสำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ครับขออนุญาตต่อนะครับก็ในส่วนของ จังหวัดสมุทรปราการนะครับก็ได้มีการจัดทำแผนนะครับก็ได้ลงไปใน เทศบาลเมืองปากน้ำนะครับได้มีเกษตรกรนะครับ เข้าร่วมในการจัดทำแผนนะครับก็อยากจะสะท้อนมุมมองที่เกิดขึ้นนะครับในการทำงานนะครับระหว่างทั้งพี่เลี้ยงและน้องเลี้ยงนะครับก็ในส่วนของ ทางผมนะครับที่ได้สรุปมาก็ พี่เลี้ยงและน้องเลี้ยงนะครับจะมีความเข้าใจในการทำงานอย่างเป็นระบบมากขึ้นนะครับ ทั้งพี่และน้องนะครับก็ได้มีการเขาเรียกว่า สนิทสนมเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าจากการปฏิบัติงานนะครับด้วยความต่างระหว่างวัยนะครับก็อาจจะทำให้อาจ จะพูดคุยกันเนี่ยอาจจะมีความเคอะเขินหรือเกรงใจกันนะครับทีนี้เนี่ย ได้มีการ ฝึกนะครับก็จะทำให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับรวมถึงมีการสนิทสนมนะครับมันก็จะทำให้เกิดทีมเวิร์กในการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ทั้งพี่เลี้ยงเองเนี่ยก็ได้ เหมือนกับ มีการ เขาเรียกเหมือนกับที่เรียกว่าคอสนิมนะครับ
อืม
แล้วก็ทางน้องเองเนี่ยก็ได้เรียนรู้จากทางพี่ด้วยนะครับรู้ถึงลำดับขั้นตอนในการเข้าถึงชุมชนนะครับรวมถึงการจัดเวทีเนี่ยเราต้องรู้ว่าอันไหนควรมาก่อนหลังนะครับเพราะว่าอย่างน้องเลี้ยงเนี่ยอาจจะมีการผ่านงานมาบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการที่ควรจะเป็นนะครับ รวมถึงการใช้เครื่องมือนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยบรรลุวัตถุประสงค์ในการจัดทำแผนนะครับ ในเรื่องของพี่เลี้ยงเองนะครับก็มีเทคนิค ทั้งเก่าและใหม่นะครับมาถ่ายทอดให้น้องนะครับ ส่วนน้องเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดใจรับฟังแล้วก็เรียนรู้ ส่วนในตัวของน้องเลี้ยงเองเนี่ย เป็นเจนใหม่เนี่ยอาจจะมีความถนัดในเรื่องของเทคโนโลยีขึ้นมานะครับทั้งเรื่องแอปต่างๆก็ เอามาประยุกต์ใช้กับงานได้นะครับ ในส่วนของผมเนี่ยคิดว่า ความรู้กับ ความจริงนะครับมาบวกกันทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเรียกว่ารู้จริงนะครับ เพราะว่า ถ้าเรามีแต่ทฤษฎีเนี่ยบางครั้งไม่ได้ปฏิบัตินะครับมันก็จะไม่รู้ขั้นตอนก่อนหลังนะครับแต่เมื่อเรามา ทั้งเรียนและลงไปปฏิบัติจริงนะครับมันทำให้เกิดความรู้จริงครับ ในการพัฒนาต่อไป อันนี้ผมขอเสนอแนะนิดนึงนะครับอาจารย์
ครับเชิญเลยครับ
ก็ ในครั้งนี้บางที ด้วยภาระงานนะครับทั้งกลุ่มต่างๆนะครับอาจจะ ไม่ได้ลงไปร่วมกันแบบทั้งกลุ่มอารักขากลุ่มผลิตกลุ่มยุทธศาสตร์หรือกลุ่มพัฒนาเกษตรกรอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์ทีนี้บางครั้งพอลงไปในพื้นที่เนี่ยอาจจะติดขัดเรื่องความไม่ถนัดของเรื่องของงานแต่ละกลุ่มนะครับถ้าเรามีการนำทุกกลุ่มลงไปพร้อมกันเนี่ยก็คิดว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่า องค์รวมนะครับทีนี้มันก็จะพัฒนาไป ได้ไวขึ้นนะครับตอบคำถามให้กับเกษตรกรตอบโจทย์ได้มากยิ่งขึ้นครับจะประมาณนี้ครับ
ก็น่าสนใจนะครับการทำงานร่วมกันระหว่างคนรู้จริงกับคนทำจริง นะครับคนที่รู้กับคนที่มีกับความจริงมันก็รู้จริงเหมือนที่น้องว่าเนี่ยน่าสนใจ แล้วก็ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจการทำงานร่วมกันกับคนหลาย gen เนาะมี gen baby boom ด้วยไหม นะฮะ มี baby boom แบบรุ่นผมเลยนะมี gen X นะครับแล้วก็พวกเราก็เป็น gen Y นะอย่างน้อย3 gen ได้มาทำงานร่วมกันเนี่ย gap ของ gen ก็อย่างที่น้องว่านะครับพี่ๆก็ได้มาเคาะสนิมเนาะนะครับแต่ตัวที่เป็นคุณค่าที่น่าสนใจคือบางทีความรู้มันมีเยอะแต่ว่าปัญหาที่ไหนก็ได้แต่เทคนิคเคล็ดลับอะไรเนี่ยสนใจมันอยู่ในตัวของคนที่มีประสบการณ์นะ อันนี้ที่เราดึงมาก็จะได้ประโยชน์น้องอีกท่านหนึ่งเชิญครับจากสมุทรปราการเป็นไงบ้างครับเราลองสะท้อนรวมถึงข้อเสนอได้เลยนะครับว่าเรามีข้อเสนออย่างไรแล้วก็สะท้อนในประสบการณ์ที่เราได้ผ่านกระบวนการตรงนี้มา โอเคครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ผมสิทธิเชษฐ์รัตนเกื้อครับ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการครับ จากกลุ่มราคาพืชครับ ครับ ในส่วนของ โครงการนี้นะครับ คือโครงการมันดีอยู่แล้วครับ อาจารย์ แต่ทีนี้คืออยากให้เน้นปฏิบัติจริงครับ ปฏิบัติจริงไงนะครับ เพราะว่าทุกกลุ่มทุกส่วนงานมีภาระหน้าที่ใช่ไหมครับ แต่เราสามารถที่จะเอางานนี้เอาเชิงพื้นที่เนี่ย ไปใช้ในการจัดอบรมเกษตรกรได้ครับ โดยเราไม่ต้องไปนั่งแบบ สมัยก่อนนะครับ ที่ต้องไปนั่งให้มีผู้ฟังมีผู้สอนนะครับ แต่ทีนี้เราไปจัดแบบ คล้ายๆว่ามีส่วนร่วมครับอาจารย์ทุกโครงการตั้งแต่ การหยุดเผาอย่างเงี้ยครับ การ โรงเรียนเกษตรกรอย่างเงี้ยครับคือแบบ เขาเรียกว่าทำเชิงพื้นที่ทุกงานของงานส่งเสริมครับ เพื่อว่าจะไม่ให้เกษตรกรเบื่อ แล้วก็จะได้ข้อมูลจากเกษตรกรจริง ๆ ครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย เราส่งเสริมก็คือไปนั่งสอน แล้วเกษตรกรก็ไม่กล้าแสดงความคิดเห็นใช่ไหมครับทีนี้เราอาจเอาเครื่องมืออย่างสมมติว่า แต่ก่อนผมอบรมนสมอาชีพคือ AIC ใช่ไหมครับ ก็คือเอา AIC ไปเขาก็จะเขียนวาดรูปว่า จะได้ ตรงไหนปัญหาอยู่ตรงไหนจุดเด่นจุดด้อยเขาจะวาดรูปออกมาเอง อันนี้คือของเกษตรกรนะครับ อย่างจุดเด่นจุดด้อยอย่างสบอสอย่างเงี้ย ในความคิดผมอ่ะ กับระดับเกษตรกรเนี่ย มันลึกไปมันแบบมันยากไปครับ มันต้องมาแบบที่ง่าย ถ้าเป็นสบอสเนี่ยมันต้องระดับ เห็นนักวิชาการแล้วที่จะไปใช้ตรงนี้ครับ อนาคตข้างหน้าเนี่ย อย่างวิสัยทัศน์ของกรมเราใช่ไหมครับ คือส่งเสริมพัฒนาเกษตรกรใช่ไหมครับ แต่ทุกวันนี้เรามาใช้ พันธกิจคือข้อบริการมากกว่าที่ไปส่งเสริมครับ ตรงนี้ผมว่าดี อยากให้เอาตัวนี้ไปนำในการเดินของกรมครับ มากกว่าที่จะไปบริการเกษตรกร อันนี้ความคิดผมคิดไว้ตั้งเคยคุยกับหัวหน้าตะตั้งนานแล้วครับ เพราะว่าเรื่องนี้ครับ ครับผมขอบคุณครับ
คุยกับหัวหน้าตะตั้งนานหัวหน้าตะไปอยู่ไหน แต่หัวหน้าตะเขาคิดอยู่ตลอดนะครับจนกระทั่งเกิดงานนี้ขึ้นมาก็ขอบคุณน้องมากเลยว่า งานเนี้ยในกระบวนการของงานทำงานเชิงพื้นที่เนี่ยมันใช้ได้กับทุกงานนะที่น้องว่าเนี่ยแล้วก็มันคือวิชาชีพหรือกระบวนการทำงานส่งเสริมของเราแท้ๆเลยใช่ไหมครับที่เราจะได้มีอะไรนะกระบวนยุทธของการทำงาน ส่งเสริมการเกษตรในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ขอบคุณตั้งแต่ผู้บริหารนะครับของกรมแล้วก็ทุกฝ่ายทุกส่วนจนถึงพี่เลี้ยงที่ได้ช่วยกัน ทำเรื่องนี้ขึ้นมาให้มันมีความชัดเจนแล้วก็ให้มันมีการขับเคลื่อนนะครับที่ชัดเจนเป็นไงบ้างหลังจากที่ฟังนะครับสงขลาแล้วก็ฟังน้องสองท่านจากสมุทรปราการ นะครับก็เป็นสิ่งที่สะท้อนทั้งในข้อเสนอแนะที่หลายประการก็น่าสนใจนะ
ครับก็ เท่าที่เคยไปสัมผัสนะครับหลังไมค์กับน้องหลายคนเนี่ยส่วนใหญ่การตอบรับนี้ผมถือว่าผมให้
ครับ
100% นะครับทีนี้ก็ขึ้นอยู่ที่
ครับจาก เดินตอบจะสนองตอบได้อย่างไรนะฮะซึ่งก็เป็นโจทย์ที่ส่วนกลางกับเขตก็คงต้องคุยกันนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเราคงต้องเอาข้อมูลจากวันนี้จากสรุปบทเรียนเนี่ยมานั่งคุยกันให้ชัดๆนะครับแล้วก็ได้เป็นทั้งตัว
ครับ ครับ ครับ
ข้อเสนอแนะเป็นแนวทางแล้วก็อาจจะลงเป็นแผนปฏิบัติการของปี 64 ซึ่งเราจะคุยในช่วงเวลาต่อไป นะซึ่งเป็นข้อเสนอที่มีคุณค่าแล้วก็เป็นการเหมือนกับการประเมินงานไปในตัวด้วย
ใช่ครับอาจารย์
นะครับ